สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Heavy Meeple เปลี่ยนเกมที่ยากให้ง่ายสำหรับคุณ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเกมที่มีชื่อว่า Pax Viking และ Pax Renaissance อ่าวันนี้นะครับเรามาแกะกล่องเกม Pax Viking กับ Pax Renaissance นะครับที่เอามารวมกันเนี่ยเพราะว่า สอง เกมนี้นะครับเพิ่งเป็นเกมที่ลง Kickstarter ของค่าย Ion Game กับ Sierra Madre Game นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาลงมาในแคมเปญเดียวกันแล้วเขาก็ส่งมาพร้อมกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ อ่านี่เดี๋ยวผมแกะกล่องตัว Pax Viking ก่อนละกัน อ่า ทุกคนน่าจะได้ยินชื่อของ Pax Renaissance มาก่อนนะครับ เพราะว่า Pax Renaissance เนี่ยอันนี้มันเป็นตัว Second Edition มันเคยทำ Edition หนึ่งมาแล้ว ส่วนอันนี้เนี่ย Pax Viking อันนี้คือเกมใหม่เลยนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยออกแบบโดย Jon Manker นะครับ ซึ่งไม่เคยออกแบบเกม Pax มาก่อน นะครับ ก็เขาว่ากันว่าตัว Pax Viking เนี่ยเป็น Pax ที่ Introduction สำหรับคนเริ่มเล่นเกม Pax นะครับ เพราะว่าเขาปรับกฎวิธีการเล่นอะไรให้ ระบบเกมอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับ Pax เดิมๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคนใหม่ที่เข้ามาเริ่มเล่นเกมสไตล์ Pax เนี่ยก็จะ เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ ตัว action อะไรหลายๆอย่าง วิธีการเล่นอะไรหลายๆอย่างก็จะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงเราไปดูในกล่องกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปกล่องนะครับ อ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อน อันนี้เนี่ยเล่นได้ทั้งหมด หนึ่งถึงหก คนนะครับ ใช้ระยะเวลาเล่นประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อคน เหมาะสำหรับผู้เล่น สิบสี่ ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวข้างๆ แล้วมาดูด้านหลัง อ่า ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ อ่า แล้วก็จะมี Learn to Play วิดีโอให้ด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากรู้วิธีเล่นก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูได้ น่าจะเป็นของ Heavy Cardboard เหมือนเดิมนะครับ เจ้าเดิม แล้วก็อันนี้เป็นรูปบอร์ด รูปบอร์ดของกับวิธีการเล่น แล้วก็จะมีตัว Player Board แล้วอันนี้คือระบบการเล่นต่างๆนะครับ อ่า ก็ตัดสไตล์เกมแนว Pax นะครับ ก็คือมันจะเป็นอ้างอิงกับประวัติศาสตร์ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นธีมของไวกิ้งนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่า แกะกล่องมานะครับ ก็จะเจอกับตัวของ Rulebook นะครับ อันนี้เนี่ย Rulebook เขาจะให้มาทั้งหมด สาม เล่มนะครับ ก็คือจะมีตัว Comprehensive Rulebook อันนี้คือตัว Rulebook หลักนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะก็อย่างที่บอกว่า มันเกม Pax ก็จริงแต่ว่าเขาปรับกฎปรับอะไรต่างๆ ให้ทันสมัยมากขึ้นเข้าใจง่ายมากขึ้น เพราะงั้นเนี่ยตัว Rulebook ก็จะสังเกตว่าเหมือนกับ Rulebook เกมทั่วไปนะครับ ตัวหนังสือก็ยังเยอะเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะมีตัวอย่างมีรูปมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้เกมเข้าใจง่ายมากขึ้น ลำดับการเขียน Rulebook เนี่ยจริงๆจะว่าไปก็จะคล้ายๆสไตล์ของค่ายนี้ แต่ว่าเขาก็จะปรับการเรียบเรียงอะไรต่างๆ ให้เหมือนกับเกมอื่นๆทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นเกมที่อ่านเข้าใจง่าย และด้านหลังจริงๆด้านหลังเนี่ยอารมณ์เหมือนเป็น reference แต่ว่าอันนี้เขาจะใช้คำพิเศษก็คือเป็น Rosetta Stone ก็คือเป็นเหมือน reference ของเทอมพิเศษต่างๆที่อยู่ในเกมนะครับอ่าถ้าสมมุติเราเจอการ์ดใบไหนบอกให้ทำอะไรแล้วก็ถ้าเราสงสัยหรือว่ามันอธิบายไม่เคลียร์เรามาอ่านรายละเอียดด้านหลังได้ว่าแต่ละคำพิเศษพวกนี้เนี่ยความหมายคืออะไร อันนี้เขาก็จะรวมไว้ให้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปสัญลักษณ์พิเศษต่างๆในเกมก็จะรวมไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็จะดีเลยที่อยู่ใน rulebook ด้านหลัง อีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็น appendix นะครับ ก็คือจะเป็นตัวคล้ายๆ reference book นั่นแหละ อันนี้ก็เนี่ยก็จะมีเรื่องของการเล่นโหมดพิเศษต่างๆอย่างนี้ก็จะมี solo variant เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีเรื่องของ historical background ว่าไวกิ้งแต่ละคนหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ god ต่างๆ หรือว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตามประวัติศาสตร์จริงๆ ที่เขามาอ้างอิงในเกมนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าใครสนใจประวัติศาสตร์ของไวกิ้งเกมนี้ก็เหมาะเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น concise rules นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น rule ที่อธิบายคร่าวๆ ในกรณีถ้าสมมติเราอ่าน rule book หลักเข้าใจแล้ว แล้วเราไปสอนหรือว่าเราอยากจะทบทวนก็อ่านแค่อันนี้พอนะครับ เพราะอันนี้เนี่ยก็จะบอกทั้ง component วิธี set up แล้วก็ sequence of play วิธีการเล่นคร่าวๆนะครับอ่าเพราะงั้นเนี่ยก็คืออ่าน ถ้าอ่าน rule book หลักเข้าใจแล้วจะมาทบทวนอ่านแค่นี้ก็เข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับอ่าส่วนอันนี้ก็เป็นตัวโปสการ์ดรูปเฉยๆนะครับอ่าอันนี้คือเนี่ยดีอย่างเพราะว่าพอเขาปรับตัวระบบเกมใหม่อะไรใหม่ๆเนี่ยรูปก็จะทำให้เขาก็ทำ artwork ที่สวยมากขึ้นไม่เหมือนเกม Pax สมัยก่อนๆนะครับอ่านี่ก็คือรูปค่อนข้างดีเลย ต่อมา punch board นะครับอ่านี่ก็เป็น punch board punch board ก็หนาตามมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเป็นเงิน ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว trade trade marker นะครับ อันนี้ก็จะเป็น marker ต่างๆที่ใช้ในเกมตามสีต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเล่นทั้งหมด หก ได้ทั้งหมด หก คนก็จะมี หก สีตามนี้นะครับ มีสีเหลืองสีฟ้า สีเขียวอ่อน สีชมพู สีม่วง แล้วก็สีแดงนะครับ อ่าอันนี้ก็มี punch board ให้ทั้งหมด สอง แผ่นนะครับ ก็ตามสัญลักษณ์ตามนี้ อ่า ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของบอร์ดนะครับ อ่า เรามาดูบอร์ดกัน อ่า ต่อมานี่เป็นส่วนของบอร์ดหลักนะครับ เรามาดูบอร์ดกันว่าเป็นยังไง อ่า ตัวบอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นแผนที่ในส่วนของเอ่อยุโรปนะครับ ในโซนยุโรป แถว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 พวกอ่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเยอรมันหรืออย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวเกาะอังกฤษนะครับ ก็มี Atlantic Ocean มีตัว Middle Sea ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะอ้างอิงจากพวกไวกิ้งที่เป็นพวกแถวแถวแถวพวกสวีเดน นอร์เวย์อะไรพวกนี้นะครับ อ่า นี่ก็เป็น map นะครับ ในตัว map ก็จะมีพื้นที่ต่างๆ ตามแผนที่แล้วก็จะเป็นวงกลม พวกนี้เขาเรียกว่า outpost ไว้สำหรับเวลาเล่นการ์ดต่างๆนะครับอ่าแล้วก็จะมีตัว player aid ตรงนี้ให้นะครับ ว่าสัญลักษณ์แต่ละอันคืออะไรนะครับ แล้วก็จะมีตัว victory condition ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น Saga Pile Saga Pile ก็เหมือนกับเป็นตำแหน่งที่ใช้เป็นตลาดนะครับ ตามสไตล์เกม Pax ก็คือจะมีเรื่องของตลาดมีการซื้อการ์ดนะครับ อ่ะบอร์ดก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นขนาดสามคูณสองเหมือนเดิมนะครับ บอร์ดใหญ่พอสมควรนะ รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ จบของบอร์ดเรามาดูต่อ อ่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็น player board นะครับ อ่าตัว player board จะไม่ได้ทำมาเป็น cardboard นะครับ จะเป็นเหมือนตัวบอร์ดธรรมดาแต่ว่าเป็น linen finish นะ สัมผัสค่อนข้างดีแต่จะค่อนข้างบางหน่อย นะครับอาจจะค่อนข้างบาง แต่ว่า ก็เข้าใจได้เหตุผลนี้ว่าทำแบบนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นการ์ดยาวๆแบบนี้จะเหมือนบางเกมถ้า เป็น cardboard เนี่ยเวลาเล่นไปเรื่อยๆมันจะงอ แต่ถ้าเป็นบางแบบนี้มันจะไม่งอนะครับ แต่จะมีข้อเสียคือตรงมุมอาจจะเป็นรอยได้ง่าย แต่นี้เขาก็ตัดมุมมาให้เป็นมุมแบบโค้งมนแบบนี้นะครับ อ่า ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ หมึกพิมพ์ค่อนข้างดี รูปค่อนข้างสวยนะครับ อ่า player board อันนี้ให้มาหลายตัวนะครับ เล่นได้ หก คนก็จริง เพราะว่า player board แต่ละอันเนี่ย เวลาเล่นก็จะสุ่มนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมี อ่า ability หรือความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมี ability ที่ไม่เหมือนกัน นะครับ ส่วน player board ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ติดตาม นะครับ เป็น follower นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สัญลักษณ์ แล้วก็ตรงนี้จะไว้วาง longship หรือวางไว้วางเรือนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นบอก phase อันนี้เป็น sequential play บอก phase การเล่น รวมถึงบอก action ทั้งหมดที่เราทำได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยในตัว player board ก็ให้ทุกอย่างมาค่อนข้างครบ พูดง่ายๆคืออ่าน player board ก็สามารถเป็นเหมือน player aid ไปในตัวนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราไว้วางเล่นการ์ดในนี้ก็เป็นตัวของเรานะครับ ซึ่งบอร์ดแต่ละอันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ่า สังเกต แต่ละตัวเขาเรียกว่าจะมี home ก็คือจุดเกิดที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งก็จะดูในแผนที่ว่าแต่ละคนจุดเกิดตรงไหนนะครับ อ่า ให้มาทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ ตามนี้ นะครับ นี่คือ player board ถัดมาอันนี้นะครับ ที่เขาใส่มาแยกต่างหาก อันนี้เนี่ยไม่ใช่ player board แต่ว่าจะเป็นตัวคล้ายๆ player aid นะครับ ก็คือไอตัว Rosetta Stone นั่นแหละ แต่ว่าแทนที่จะอยู่ด้านหลัง เขาก็ทำมาเป็นการ์ดแบบนี้จะได้ไม่ต้องคอยพลิก rulebook นะครับ มีหน้าหลังบอกพวกเทอมต่างๆที่ที่ใช้ในเกมนะครับ พวกคำศัพท์พิเศษแล้วก็พวกสัญลักษณ์ต่างๆ ตามนี้พูดง่ายๆก็คือเป็น player aid อีกใบหนึ่งนั่นแหละนะครับ อ่าถัดมาพวกนี้ก็จะเป็นโทเค็นนะครับโทเค็นต่างๆก็มีทั้งหมดหกสี นะครับ ก็คือตามนี้เลยเวลาเล่นเราก็แยกแยกตามชนิดก็มีทั้งหมดสี่ชนิดเหมือนที่ให้ดูใน player board ไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีรูปที่เป็นรูปเหมือนหมวกมีดาบเสียบมีรูปบ้านมีรูปไม้กางเขนแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นคล้ายๆรูปหอกหรือรูปนกนะครับมีทั้งหมดสี่สัญลักษณ์แล้วก็อันนี้อ่าอันนี้คือ longship หรือว่าเรือที่เราใช้ในการเดินทางใน map นั่นเอง นะครับอ่าก็จะมีอยู่ทั้งหมดจริงๆมีอยู่ทั้งหมดเอ่อ เก้าสีก็คือมีผู้เล่นทั้งหมดหกสีแล้วก็จะมีเรือพิเศษ เรือพิเศษที่ มีมาในเกมนะครับก็จะมีตัวสีขาวสีเทา แล้วก็สีดำที่เพิ่มเข้ามานะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรือพิเศษที่ใช้ในเกม นะครับ ส่วนในรายละเอียดว่าเรือตรงไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวติดตามได้ในคลิปสอนนะครับ ถัดมาอ่าอันนี้อันนี้จะเป็น Victory Card นะครับ อ่าเรามาดูกันก่อน Victory Card ก็จริงๆแล้วตามสไตล์เกมแนว Pax นะครับเกม Pax เนี่ยคือ มันจะให้อารมณ์เหมือนกับเป็น Experience เกมหมายถึงว่าเป็นเกมที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งบางเกมก็จะจบด้วยการที่อาจจะมีแต้มก็ได้หรือบางเกมอาจจะจบโดยการที่มี Victory Card อย่างอันนี้นะครับพูดง่ายๆคือเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Victory Card เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครก็ตามได้ทำอะไรบางอย่างที่ตรงกับ Victory Card ก็จะชนะในเกมนั้นไปเลยโดยที่ไม่สนใจว่าใครจะแต้มสูงมากน้อยอะไรยังไงนะครับอ่าอย่างอันนี้เนี่ย Victory ก็จะมีอยู่หลายแบบ อาจจะมี Difficult บอกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะมีแบบ Novice ก็เลือกได้ว่าเราจะเล่นอยากความยากระดับไหนก็จะมีแบบ Novice มี Standard นะครับ มี Advanced อ่า Advanced นี่ก็จะยากขึ้นมาหน่อยพูดง่ายๆคือ Goal พวกนี้ก็จะเคลมยากมากขึ้นและอันสุดท้ายก็จะเป็นแบบ Eklundian นะครับอ่าเป็นแนว Eklund ซึ่งนี้ก็คือยากสุดๆนะครับ แนะนำว่าเกมแรกควรจะเล่นแบบ Novice นะครับอ่าแต่ถ้าถนัดขึ้นมาแล้วก็จะเริ่มความยากมากขึ้นเป็น Standard เป็น Advanced หรือ Eklund ก็ได้ถ้า ถ้าซาดิสอยากเล่นแบบยากมากๆนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Goal Card ซึ่ง Goal Card เนี่ยเราเวลาเราเล่นเราจะเลือกมาแค่สี่ใบนะครับไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะ ซึ่งเราสามารถรวมความยากได้นะครับถ้าเราเล่นกันหลายๆคนส่วนถัดมาอันนี้อันนี้คือ Saga Tile นะครับเดี๋ยวมาแกะให้ดูกันเลยอันนี้นะครับคือ Saga Tile Saga Tile เนี่ยจะเปรียบเหมือนการ์ดมันคือการ์ดนั่นแหละที่ใช้ในเกมแต่อันนี้เนี่ยก็จะมีพิเศษก็คือการ์ดมันจะเป็นวงกลมเพื่อให้ match กับตัวแผนที่นะครับ ก็เวลาเราเล่นเนี่ยคือเราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี้นะครับมันจะค่อนข้างเยอะมากเวลาเล่นเวลา set up มันจะมีวิธี set up อยู่ว่าแต่ละเกมเราจะใช้การ์ดใบไหนบ้าง อย่างอันนี้เนี่ยก็จะมีเขียนอยู่ตรงนี้ว่าสอง player อันนี้ก็สำหรับใช้สำหรับสอง player ถ้าเล่น สอง คนเราก็เลือกเฉพาะอันที่มีเขียนว่าสอง player มาทั้งหมดนะครับ หรือถ้าเล่น สาม สี่ คนอ่าอย่างอันเนี้ยสี่ player อ่าก็จะสำหรับเล่นเฉพาะเล่นสำหรับ สี่ คนขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่เพราะงั้นถ้าเล่นผู้เล่นหลายคนมากขึ้นเรื่อยๆจำนวนการ์ดก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ เกมก็อาจจะนานขึ้นก็ตามตามปกติ หรือถ้าเราเล่นจนคล่องแล้วเราอาจจะจัด deck เองก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ตาม deck ที่มันให้มานะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์บอกเป็น player เพราะงั้นเราก็สามารถสุ่มได้เลยว่าเราอยากใช้การ์ดใบไหนหรือเราจะสุ่ม deck อะไรยังไงนะครับอืมอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เราจัดได้เลยนะครับ อ่าทีนี้การ์ดก็จะมีหลายประเภท อย่างอันนี้เนี่ยเป็นอีเวนต์นะครับ ก็คือเป็นสีแดง แล้วก็จะมีพวก Advocate อ่า Advocate ที่นี้ที่เป็นรูปคนนะครับ ก็คือเป็นเหมือนพวก worker ผู้ติดตามของเรา ส่วนอันนี้เป็นสีดำ อันนี้คือ God นะครับ คือซื้อมาแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยก็จะทำให้มีเรามีความสามารถพิเศษ และอันสุดท้ายก็คือที่เป็นรูป V อันนี้ก็คือ Venture Venture เนี่ยคือการที่เราเอาลงไว้ในบอร์ดนะครับ ในแผนที่อารมณ์เป็นเหมือนกับสถานที่นะครับ ที่เกิดขึ้นในเกมโผล่ขึ้นมาในเกมนะครับอ่าก็จะประมาณนี้อ่านี่ก็คือการ์ดทั้งหมดที่มีในเกมนะครับอ่าอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้สังเกตว่า สังเกตว่าแพ็กเกมนี้ทำมาค่อนข้างดีเพราะให้ insert มาด้วยแล้วกล่องค่อนข้างใหญ่มากๆ ไม่ค่อยเหมือนเกมแพ็กเกมอื่นๆ เพราะว่าแพ็กสไตล์อื่นจะให้กล่องมากล่องเล็กๆ อุปกรณ์แบบมินิมอลนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นจะค่อนข้างซับซ้อนยุ่งยากนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็คือเขาทำเกมมาให้คนเข้าถึงง่าย ไม่เหมือนกับแพ็กที่เป็นเหมือนแพ็กเกมอื่นๆนะครับ rulebook ก็อ่านเข้าใจง่ายอะไรต่างๆ เข้าถึงง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็จะเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆผมแนะนำว่าถ้าใครไม่เคยเล่นเกมซีรีส์ Pax มาก่อน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเกมเล่นค่อนข้างเล่นง่าย เล่นง่ายกฎไม่ได้ซับซ้อนมาก rulebook อ่านง่ายนะครับ อ่า อันนี้ก็หมดจบไปแล้วสำหรับ Pax Viking นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Pax Renaissance นะครับ ก็ Pax Renaissance อันนี้เป็นตัว Second Edition Edition แรกเนี่ยจะเป็นเกมกล่องเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็รูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้ดู modern แบบนี้นะครับ art ก็ยังไม่สวยขนาดนี้นะ อ่า เรามาดูรายละเอียดกันก่อน อันนี้เนี่ยเล่นได้ หนึ่งถึงสี่ คนเท่านั้นนะครับ ใช้ระยะเวลาเล่น หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป เรามาดูด้านหลังกล่องกัน อ่า ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะได้รับการ re-art ใหม่นะครับ มีบอร์ดเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีการอัปเกรด component ต่างๆนะครับ อ่า เราดูเป็นยังไงแล้วเราไปดูกันเลย อ่า ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ใครอยากรู้วิธีเล่นก็สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ อ่าเรามาดูข้างในกล่องกัน ข้างในกล่องเนี่ยก็จะมี rulebook นะครับมาให้สองเล่มนะครับ ก็จะเป็น rulebook หนึ่งกับ rulebook สองนะครับ rulebook หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของวิธีการเล่นต่างๆพูดง่ายคือวิธีการเล่นทั้งหมด ของเกมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือเขาเปลี่ยนวิธีการเขียนใหม่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ การเรียงลำดับอะไรเนี่ยจะคล้ายๆของเดิม เพราะอย่างค่ายนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าๆเนี่ยมันก็จะไล่ไปตั้งแต่หมวด A B C D ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีหัวข้ออย่างนี้ A ก็จะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเขาก็จะบวกหมวดเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือจะมีการปรับวิธีการเขียนนะครับ ให้ดูเข้าใจง่ายมากขึ้นแล้วก็เพิ่มรูปนะครับ แล้วก็ทำรูปเล่มอะไรต่างๆ ให้ดูดีดูสวยงามมากขึ้นอ่าอย่างนี้เนี่ยก็จะมีรูปมากขึ้น มีตัวอย่างมากขึ้นนะครับทำให้อ่านเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตามสไตล์เกมของค่ายนี้ก็จะมีเรื่องของ footnote ตรงนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ รายละเอียดเพิ่มเติมก็มาอ่านตรง footnote ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เป็น reference เพิ่มเติมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เนี่ยตัว rule หลักก็จะมีทั้งหมด สี่สิบสาม หน้านะครับ สี่สิบสาม หน้า อืม อ่า ก็จะเป็นตามนี้ อันนี้เนี่ยก็ทำรูปเล่มดีเลย สวยมากกว่าเดิมเยอะ แล้วก็มีตัวอย่าง มี อ่า มีวิธีการเล่น มีตัวอย่างให้ดูด้วย อันนี้ดีมากๆนะครับ อันนี้เป็น rulebook เล่มหนึ่ง ต่อมาในส่วนของ rulebook สอง อ่า อันนี้ก็จะเขียนชัดเจนแล้วก็จะมีในส่วนของ playthrough มี strategy แล้วก็มีตัว solitaire นะครับ ก็เป็นตัวเสริมเพิ่มเติมที่เวลาเราจะเล่นแบบโซโล่ แล้วก็จะมีเรื่องของสมมุติใครไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ถ้ายังไม่คุ้นเคยกับเกมแนว Pax Renaissance เนี่ยก็จะมีตัว beginner playthrough ให้ด้วยว่าเริ่มต้นมาเราควรจะทำอะไรดีนะครับสำหรับคนที่ยังมองเห็นภาพเกมไม่ไม่รู้นะครับ ว่าแต่ละ turn เราควรจะทำยังไงทำยังไงถึงจะชนะ หรือทำยังไงถึงจะเล่นให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอ่าก็จะมีวิธี บอกอยู่ตรงนี้นะครับอ่าก็จะมีเท่านี้นะครับ ของ rulebook เล่มหนึ่งเล่มสองอ่าแล้วก็นี้เหมือนเดิม เหมือนอย่างตัวของ Pax Viking นะครับ ก็จะมีตัว Artwork มาให้นะครับสองแผ่นนะครับอ่ารูปสวยใช้ได้ ถัดมาอันนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น Player Aid นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น Player Aid ที่รวบรวมสัญลักษณ์ของ action ต่างๆบนการ์ดนะครับ จะเป็นตัวพวก Impact Icon ต่างๆ แล้วก็พวกสัญลักษณ์ต่างๆบนการ์ดนะครับ รวมถึงรายละเอียดของ action นะครับว่า action ไหนทำอะไรยังไงก็จะมีรายละเอียดบอกตรงนี้ทั้งหมดนะครับแนวคิดของการทำ Player Aid นี้เนี่ยตัวดีไซเนอร์เองเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากคุณก้องบอดและบ่นนะครับที่เขาช่วยทำ Player Aid แล้วก็เอาไปปล่อยไว้ในฟอรัมของ Board Game Geek ที่เป็นของเวอร์ชันแรกนะครับ ซึ่ง Player Aid นั้นดีมากๆสำหรับใครที่เล่นเวอร์ชันแรกควรจะต้องโหลดเอามาใช้ เพราะมันจะทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากขึ้นมากๆนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเขามีมาให้เลยในกล่องนะครับ ไม่เหมือนของเวอร์ชันแรกที่ไม่มีมาให้นะครับ ก็อันนี้ก็ดีมากๆ อ่าถัดมาเป็นตัวของ Punch board นะครับ ทีนี้เนี่ย punch board ก็จะมีส่วนเพิ่มเข้ามาโดยปกติแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนบอร์ดผู้เล่นของเรา ปกติบอร์ดผู้เล่นของเรา ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกมันจะเป็นการ์ดทั้งหมดทุกอย่างเป็นการ์ดหมดแม้แต่ตัว map เองก็ยังเป็นการ์ดส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว cardboard เข้ามาทำให้เรามองเห็นชัดมากขึ้นนะครับ ก็จะเล่นได้แค่สี่คนนะครับ มีทั้งหมดสี่สี ก็มีสีเหลืองสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับอ่าตามนี้ซึ่งแต่ละคนเราจะได้รับมอบหมายเป็น banker หรือว่านายธนาคารที่ชักใยอยู่เบื้องหลังในประเทศต่างๆ ในการกุมอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ราชินี พระมหากษัตริย์ แล้วก็ ทหารต่างๆนะครับในการกุมอำนาจในประเทศต่างๆ ต่อมาอันนี้คือส่วนของบอร์ดนะครับ อ่าเรามาดูบอร์ดกัน อ่า อันนี้ตัวบอร์ดจะสังเกตว่าบอร์ดจะไม่ได้ใหญ่มาก จะเป็นลักษณะแบบสองคูณสองนะครับ ไม่ได้ใหญ่เหมือนของเกมอื่น ซึ่งถ้าเป็นตัวของเวอร์ชันแรกเนี่ย ตัวบอร์ดมันจะเป็นการ์ดล้วนๆเลย เป็นการ์ดทั้งหมดสิบใบประกอบกันกลายเป็นบอร์ดนะครับ เป็นภาพใหญ่ก็คือแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเขาทำใหม่ก็คือมีบอร์ดมาให้เลยไม่ต้องมีการ์ด ที่สำคัญก็คือจะมีเรื่องของตัว Victory ช่อง Victory มาเพิ่มให้ด้วยนะครับ และด้านล่าง อ่าจะเป็นในส่วนของ Market นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ East กับ West Market ด้านล่างมาให้ในบอร์ดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไว้วางเงินนะครับ คือเงินเนี่ยมันมาจาก China มีการค้าขายของต่างประเทศเกี่ยวกับของประเทศจีน แล้วก็จะวางเงินตรงนี้ เพราะงั้นในบอร์ดก็จะให้มาครบหมดเลยนะครับ บอร์ดไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ทำ art ค่อนข้างสวยงามมองเห็นชัดเจนนะครับ สัญลักษณ์อะไรต่างๆ ชัดไม่เหมือนของเวอร์ชันแรกนะครับ นี่ก็เก็บส่วนของบอร์ดไปก่อน บอร์ดทำดีครับ อ่า ถัดมาอันนี้สังเกตว่าพออัปเกรด component เป็นกล่องใหญ่มากขึ้นเนี่ยก็มี insert มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆ เรามาดู อ่า เรามาดูส่วนของโทเค็นต่างๆกันก่อน อ่าโทเค็นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็น rook นะครับ ก็จะมี rook มี pawn มี knight หรือว่าเป็นม้านะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของอันนี้น่าจะเป็นตัวเรือโจรสลัดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ตัวโทเค็นเนี่ยจะไม่ได้มีสี match ตามผู้เล่นนะครับ มันจะแบ่งเป็นสามสี ก็คือจะมีสีเขียวก็คือเป็นแทนของศาสนาอิสลามนะครับ เป็น Islamic สีทองนะครับ สีทองอันนี้ก็คือแคทอลิก แล้วก็สีแดงอันนี้เป็น Reformist นะครับ อ่า ก็จะมีสามศาสนาที่มีอิทธิพลในยุคนั้นนะครับ อ่า ก็จะมี โทเค็นตามนี้ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น pawn ของผู้เล่นนะครับ เป็นตัวเบี้ยของผู้เล่น ถัดมาอ่าอันนี้เป็นการ์ด อันนี้เนี่ยจะเป็นการ์ด king นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ region หรือว่า สิบ แผนที่ ซึ่งแต่ละแผนที่เนี่ยก็จะมี king ของตัวเองนะครับอ่านี่ก็คือเป็นการ์ด king นะครับซึ่ง king แต่ละอันก็จะมีบอกอยู่ว่า king king อันนี้เนี่ยของประเทศอะไรอย่างอันนี้เนี่ยก็เป็น king ของอังกฤษนะครับ king ก็จะมีความสามารถพิเศษอะไรตามนี้นะครับส่วนวิธีการเล่นอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะถัดมาอันนี้เป็น Victory Card นะครับ Victory Card จะมีอยู่ทั้งหมดสี่แบบนะครับพูดง่ายๆคือในเกมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเราสามารถทำ Victory ตามนี้ได้นะครับก็จะจบเกมจบเกมใครทำ Victory ได้คนนั้นก็จะชนะนะครับซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นช่วง inactive และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน active ปุ๊บอ่าใครทำ condition นี้ได้ปุ๊บก็สามารถเคลมแล้วก็จบเกมชนะได้เลยเกมนี้เนี่ยก็ตามสไตล์เกม Pax นะครับก็คือคนชนะจะมีชนะแค่คนเดียวตามใครใครก็ตามที่สามารถทำอ่าตาม victory condition ได้นะครับนะอันนี้การ์ดก็ทำค่อนข้างดีเป็น linen finish ด้วยนะครับ ถัดมาอ่าอันนี้จะเป็น disc ต่างๆที่ใช้วางใน outpost ของใน map นะครับว่าแต่ละแผนที่มี trade route trade fair อะไรตรงไหนยังไงเป็นนะครับเป็นท่าเรือท่าค่าสินค้าไว้ต่างๆนะครับ ต่อมาเรามาดูการ์ดนะครับการ์ดก็จะแบ่งเป็นสองแบบก็จะมีสีขาวกับสีดำนะครับก็จะเป็น West กับ East นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ์ดต่างๆนะมาดูการ์ดกันว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะอันนี้จะเป็นการ์ดซึ่งอันนี้เนี่ยสังเกตว่าจะเป็นการ์ดที่ match ตามแผนที่นะครับซึ่งเมื่อก่อนนะอย่างที่บอกว่า edition แรกเนี่ยมันจะเป็นการ์ดอย่างเดียวนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็คือมันจะมีตัวบอร์ดหลักด้วยและหลังจากบอร์ดหลักเนี่ยเราจะเอาการ์ดไปวางด้วยเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ มันจะมีเรื่องของ ศาสนาที่มีอิทธิพลในแผนที่นั้นๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ action บางอย่างจะทำให้พื้นที่นั้นๆอาจจะเปลี่ยนความเชื่อหรือเปลี่ยนศาสนาได้อย่างอันนี้เนี่ยมุมลักนะครับตอนแรกมันเป็น reformist นะครับเราสามารถเล่นอะไรบางอย่างที่มันทำให้กลับกลายเป็นมุมลักเนี่ยกลายเป็นไม่มีศาสนาได้นะครับอย่างอันนี้เนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่าหรืออย่างอันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรบางอย่างจากเมื่อกี้มุมลักเป็น reformist อยู่ๆมุมลักกลายเป็น Islamic แล้วก็ใช้ tile นี้ไอการเนี้ยมาเสียบแทนนะครับหรือมุมลักเองอยู่ๆกลายเป็นแคทอลิกนะครับก็จะใช้การ์ดใบนี้มาเสียบแทนเพราะงั้นเนี่ยการ์ดพวกนี้ก็จะเป็น location ต่างๆที่ มีการเปลี่ยนความเชื่อหรือเปลี่ยนศาสนาได้นะครับเวลาเราทำ action ต่างๆเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยตัว action หรือว่าตัวรูปรูปแบบต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนไปด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่าเราทำ action อะไรตรงไหนยังไงอ่าอันนี้ก็ทำการ์ดรูปแบบค่อนข้างดีสวยงามนะครับ ถัดมาอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ West Deck นะครับอ่าก็จะเป็นการ์ดต่างๆที่ให้เราซื้อในเกมนะครับก็ตามสไตล์เกม Pax ก็จะดูว่าการ์ดนั้นเป็นคนของตำแหน่งตรงไหนยังไงนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ Impact Icon เมื่อลงเสร็จปุ๊บก็จะเกิด action อะไร นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น op หรือเป็น action ที่อยู่บนการ์ดหลังจากที่เราเล่นการ์ดแล้วเราสามารถเล่น action พวกนี้ได้นะครับอ่าก็จะมีการ์ดหลากหลายใบรูปแบบหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละใบทำอะไรยังไงบ้าง ซึ่งการ์ดเนี่ยเขาก็ทำ re-art ใหม่ทำ art ใหม่รวมถึงทำสัญลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยได้สวยงามมากขึ้นดีมากขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้อันนี้เนี่ยเป็น flavor text อ่าถ้าใครสนใจ รายละเอียดก็มาอ่าน flavor text ตรงนี้ได้ซึ่งการ์ดแต่ละใบก็จะมี flavor text ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็สวยงาม ถัดมาอันนี้เป็น Comet Card นะครับ Comet Card เนี่ยก็คือ เราจะเล่นไปเรื่อยๆ โดยที่ตัว Victory เนี่ยมันจะยัง inactive อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด Comet Card มีคนมาซื้อหรืออะไรพวกนี้แหละเราจะสามารถทำให้ตัว Victory ที่ inactive เนี่ยกลับมา active ได้ก็พูดง่ายๆก็คือ เป็นกึ่งๆตัว trigger จบเกมนั่นเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด Comet Card ขึ้นมา ก็จะทำให้การจบเกมเกิดขึ้นได้นะครับอ่าส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นของ East Deck ซึ่งเป็นสีดำนะครับ จริงๆการ์ดอะไรต่างๆ ก็จะเหมือนกับ West นั่นแหละเพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกกองหนึ่งนะครับอ่าก็จะมีการ์ดหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าทำสีดีรูปแบบดีนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์อะไรต่างๆ เข้าใจง่ายกว่าเวอร์ชันแรกเยอะ แล้วก็การ์ดเป็น Linen Finish ด้วยค่อนข้างดีนะครับ รายละเอียดค่อนข้างสวยงามเลย ส่วนอันนี้กองก็น่าจะเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็จะมี Comet Card เพราะว่าเวลาเราเล่นจะมี Comet Card ทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ซึ่ง Comet ก็จะอยู่ใน สองกองนะครับ เป็น East กับ West อย่างละสองนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นการ์ดต่างๆนะครับ อ่า โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมก็ประมาณนี้ ซึ่ง insert ก็จะทำมาให้ได้ใส่การ์ด ให้ได้ใส่การ์ดพอดีนะ แต่ว่าลักษณะดูแล้วเนี่ย การ์ดไม่น่าจะใส่ซองได้ เพราะถ้าใส่ซองน่าจะใส่ insert ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นถ้าสมมติใส่ซองอาจจะต้องหาที่ใส่อื่นนะครับ เพราะเนี่ยขนาดไม่ใส่ซองการ์ดมันพอดี insert พอดีเป๊ะเลย ส่วนตำแหน่งอื่นก็วางได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร อ่า อันนี้ก็จะจบไปแล้วนะครับสำหรับ unbox ของ สอง เกมทั้ง Pax Viking แล้วก็ Pax Renaissance Second Edition นะครับ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Heavy Meeple ด้วยนะครับ ส่วนคราวหน้าจะมา unbox เกมอะไร หรือว่าจะมาสอนมา Play through เกมอะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่ช่อง Heavy Meeple นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ